ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีค่ะ จัดโครงการบรรพชาสามเณรเนื่องในวันวิสาขบูชา ที่วัดถ้ำสิงโตทอง ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง ท่านพิเชษฐ์ เปลี่ยนคำ รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ด เป็นประธานเปิดโครงการบรรพชาสามเณรเนื่องในวันวิสาขบูชา มีพระครูภาวนาโชติคุณ เจ้าวาดวัดถ้ำสิงโตทอง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ผู้พิพากษา คณะผู้พิพากษาสมทบ และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีเปิดโครงการ ท่านกิรติ กิรติยุทธ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีกล่าวรายงานว่า เนื่องจากวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนา และได้รับการประกาศให้เป็นวันศาสนาโลกด้วย ดังนั้นในโอกาสวันเป็นมงคลนี้ ทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ร่วมกับคณะผู้พิพากษาสมทบ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตสองจังหวัดราชบุรี จึงได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรขึ้น ตามแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของศาล เพื่อให้สถาบันศาสนาเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไข บำบัดฟื้นฟูสภาพจิตใจของเด็กและเยาวชน ซึ่งนับวันจะห่างเหินจากพระพุทธศาสนามากขึ้น ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุมาจากสภาพครอบครัว สภาพสังคม หรือด้วยสภาพจิตใจของเด็กเอง และได้ตระหนักถึงความสำคัญและหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ซึ่งจะขัดเกลาจิตใจเด็กและเยาวชนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี และมีโอกาสใกล้ชิดและสัมผัสกับหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานำมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวกล่อมเกลาจิตใจที่ยังอ่อนวัย ขาดทักษะ ด้อยประสบการณ์ชีวิต อันจะส่งผลให้เด็กและเยาวชนประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควร กับตนเป็นพลเมืองที่ดี เป็นเยาวชนที่ดีของครอบครัว ชุมชน สังคมและประเทศชาติ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน โดยคัดกรองเด็กและเยาวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตสองจังหวัดราชบุรีจำนวน ยี่สิบสี่ คน เข้าร่วมบรรพชาสามเณร และจะได้รับการปฏิบัติการอบรมสั่งสอนในช่วงระยะเวลาที่บรรพชาเป็นสามเณรตลอด สิบห้า วัน